สวัสดีครับในหัวที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนขี้เล่าอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเสนอ เป็นเรื่องราวของพรานป่าที่หลงเข้าไปในป่าลึก และก็ได้เจอกับพรานป่าลึกลับขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็รับฟังกันได้ในตอนหลงป่าดงดิบเจอวิญญาณพรานไพร และก่อนไปรับฟัง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ ความจริงของป่าดงพงไพรที่มีอะไรอีกมากมาย ที่มันน่ากลัวและน่าพิศวง ทั้งอุดมไปด้วยสัตว์ป่าดุร้าย บรรยากาศมืดมนวังเวงของต้นไม้สูงใหญ่ ที่บดบังแสงอาทิตย์ และสิ่งลี้ลับที่คนอย่างเราเรามองกันไม่เห็น ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้พวกคุณอาจจะไม่เข้าใจ จนกว่าจะได้เข้าไปลองสัมผัส แล้วจะประสบพบเจอมันด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะพบว่าความน่ากลัวของเรื่องเล่าชวนขนหัวลุกนั้น เป็นเพียงเสี้ยวเดียวของความจริงเท่านั้น ผมกล้าพูดเลยว่าครั้งหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปในป่าดงพญาเย็น ซึ่งมันเป็นป่าที่เขาว่ากันว่าเป็นป่าที่มีอาถรรพ์มากมาย ตอนแรกผมไม่ค่อยจะเชื่อมันสักเท่าไหร่นัก เพราะคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องงมงาย จนสุดท้ายผมก็ได้เจอกับตัวเอง ครั้งนั้นผมเดินทางเข้าป่าไปกับเพื่อนอีก2 คน พวกเรานัดกันว่าจะเข้าไปในป่าดงพญาเย็น ซึ่งเป็นที่เลื่องลือว่าเป็นดินแดนป่าอาถรรพ์ หากผู้ใดย่างกรายเข้าไปแล้วไม่สามารถจะออกมาได้ ซึ่งบางก็ว่ากันว่าพวกจอมขมังเวท มักจะชอบเข้าไปลองของลองวิชากัน พวกเราวัยรุ่นวัยคะนองอยากจะลองเข้าไปเสียหน่อย ว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ใครพูดกันหรือเปล่า แล้วถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริง ทำไมคนที่เคยเข้าไปยังได้มีชีวิตออกมา เล่าสิ่งที่เขาเคยประสบพบเจอเรา พวกเราเริ่มเดินทางเข้าไปในป่าดงดิบแห่งนั้นในช่วงเวลาสายๆของวัน โดยที่ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่นำทาง เนื่องจากเราเคยเดินป่ากัน3 คนแบบนี้มาก่อน แล้วพวกเราเองก็หาทางเอาตัวรอดกันได้ อีกอย่างคือพวกเราก็ไปเช้าเย็นกลับ ไม่คิดจะค้างแรมที่นั่น เพราะว่าตอนกลางคืนคงจะน่ากลัวไม่น้อย และผมก็ขอไม่สู้ จึงชะล่าใจและตัดสินใจไปกันเองดีกว่า จะได้ไม่เกรงไปด้วยกัน ตอนนั้นผมได้แต่ภาวนาว่าการเดินป่าครั้งนี้ ขออย่าได้พบเจอกับสัตว์ร้ายอย่างช้างเสือกระทิงเป็นพอ ยังไม่ได้นึกถึงเรื่องผีสางนางไม้ใดๆ เพราะพวกเราไม่ได้มีปืนล่าสัตว์ไปเยี่ยงนายพราน มีเพียงมีดพกอันเล็ก กับพิมเสนที่เอาไว้ทาตัวทากตัวปลิง และพวกแมลงเล็กๆก็เท่านั้น ภายในป่าตอนกลางวันนั้นมืดสลัวราวกับเวลาโพลเพล เพราะด้านบนถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ที่สูงใหญ่บดบังท้องฟ้ามิดชิด พวกเราจึงต้องใช้ไฟฉายช่วยส่องทาง หลังจากนั้นพวกเราก็เดินป่ากันแบบต่อแถวกันไป โดยที่ผมเดินเป็นคนที่สอง ซึ่งเพื่อนที่ผมตั้งฉายาว่ามีสมองอันชาญฉลาดที่สุดเป็นคนเดินนำหน้า เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นมันอาจจะนำทางเราไปได้ถูกทิศถูกทาง พวกเราทุกคนเดินทางไปเรื่อยๆ แบบไม่ได้มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน เพราะตั้งใจจะเดินสำรวจป่าบริเวณรอบๆ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์การเดินป่าให้มากที่สุด ซึ่งผมจดจำความงามของธรรมชาติเอาไว้มากมายเลยล่ะครับ แต่แล้วความโลกสวยของผมก็ต้องจบลง เพราะมันดันเกิดเรื่องราวพิศวงเกิดขึ้นแบบที่พวกเราไม่ทันรู้ตัว วันนั้นเราเดินทางกันเข้าไปเรื่อยๆ แทบจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะว่าอากาศด้านในเย็นสบาย ผมเดินแหวกพงหญ้าเข้าไปเรื่อยๆ มารู้ตัวอีกทีเราก็เริ่มเข้าป่าลึกมากไปแล้ว ไม่อยากจะคิดถึงตอนเดินกลับ สัตว์ดุร้ายที่พวกคนล่ำลือกันมา เห็นจะเป็นพวกยุงป่านี่แหละที่มันกัดดุ แทงปากทะลุเสื้อหนาๆเข้ามาดูดเลือดจนได้ พวกยากันยุงกย15ที่ทาไปแล้วก็เอาไม่อยู่ ตอนนั้นผมเลยไม่รู้ว่าตัวเองจะติดไข้มาลาเรียกลับไปด้วยหรือเปล่า มีเพื่อนผมคนหนึ่ง โดนปลิงกระโดดเกาะที่ใบหน้า เนื่องจากเป็นบริเวณเดียวที่มันไม่ยอมทาพิมเสน ตอนนั้นพวกผมหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน พูดจาล้อเลียนกันไปมา ก่อนที่จะหาที่นั่งพักเที่ยง ไอตอนนั้นที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่หลังจากนั้นน่ะสิ พวกผมเดินทางกันในเวลาต่อมา เดินไปได้ไม่นานก็เกิดความรู้สึกประหลาดขึ้น จู่ๆป่าแห่งนี้ก็มืดลงกว่าเดิม จนมองไม่เห็นอะไรหากไม่เปิดไฟฉาย ไม่มีเสียงสัตว์ร้องและเสียงใบไม้พัดไหว มีแต่เสียงกึกก้องของพวกเราเวลาพูดคุยกัน นั่นมันทำให้ผมรู้สึกหวั่นใจไม่น้อยเลยทีเดียว จนผมรู้สึกกลัวขึ้นมา พวกผมจึงเลือกที่จะเงียบ และสอดส่องไปรอบๆเพื่อดูว่าเหตุใดป่าถึงเงียบเพียงนี้ เสียงสอกแสกของเท้าที่ย่ำย่าทำให้ผมตกใจเสียเอง ทั้งๆที่เป็นเสียงฝีเท้าของพวกเรา ไม่ได้ดังมาจากทางอื่น ตอนนั้นเรายังคงเดินทางต่อไปอีกหน่อย ก่อนที่จะชะงักเพราะได้ยินเสียงตุ๊บของอะไรบางอย่างหล่นลงพื้น พวกเราถอยกลูมารวมตัวกัน ก่อนที่จะมองไปยังต้นทางของเสียงนั้น ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ เมื่อหันไปถามพวกที่เหลือก็ไม่รู้คำตอบชัดเจนเช่นกัน พวกเราจึงหยั่งเชิงอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง แล้วพยายามเตือนกันว่าหากเจออะไรห้ามวิ่งเป็นอันขาด ให้ตั้งสติให้ดี ผมบอกตามตรงครับว่า ทุกอย่างมันเงียบไปหมดจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง มันทำให้รู้สึกหลอนประสาทอย่างมาก จนผมต้องกระแอมไอออกมาหลายครั้ง เพื่อเป็นการสร้างเสียงขึ้นมา แล้วจู่ๆเสียงตุ๊บก็ดังขึ้นมาอีก ผมหันขวับไปมองที่เสียงนั้น ก่อนที่จะทำใจกล้าเดินเข้าไปดูด้วยกัน แล้วพบว่าเจ้าของเสียงหล่นนั้นคือลูกหมากผลใหญ่ ตอนนั้นพวกผมรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ที่มันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายอย่างที่ผมคิด ในตอนนั้นเองที่เพื่อนของผม มันโผล่ขึ้นมากลางกลุ่มว่าไม่ไหวแล้ว อยากออกไปจากป่าตรงนี้ ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยกับมัน จากนั้นพวกเราทั้งสามก็เลยตัดสินใจเดินทางออกจากป่าแห่งนี้ โดยย้อนกลับไปทางเดิม ถ้าหากดันทุลังเดินต่อไปอีก เกรงว่าจะหาทางออกจากป่าไม่เจอ แล้วกลัวว่ามันจะมืดจนกลับออกไปไม่ทันช่วงชิงพลบ ซึ่งหลังจากนี้แหละครับ พวกผมก็ได้เจอกับเรื่องราวแปลกประหลาด ตลอดเส้นทางที่เราเดินผ่าน ผมจำได้ว่าเพื่อนใช้มีดทำสัญลักษณ์บนต้นไม้ไว้ตลอดทาง แต่พอผมเดินตามสัญลักษณ์นั้นไปกลับหาทางออกไม่เจอ ตอนนั้นพวกผมเดินทางกันมาไกลมากโขเลยทีเดียว แต่มันก็วนกลับมาที่เดิมอยู่นั่นแหละ เป็นแบบนั้นอยู่ 2-3 ครั้ง จนต้องมาถกเถียงกันว่าทำสัญลักษณ์ผิดหรือเปล่า หรือว่าพวกผมพลาดตรงจุดไหน ยิ่งป่าเงียบมากเท่าไหร่ ทำให้ระดับความหงุดหงิดของพวกผม ตามมาด้วยปนกับความรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วตอนนั้นมันไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ หากไม่ส่องไฟฉายดู มันน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งที่ไฟฉายของพวกเราดูสลัวสลัว ไม่ได้สว่างอย่างเคยราวกับถ่านอ่อน ทั้งที่ก่อนออกจากบ้านผมก็เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างถี่ถ้วนดีแล้ว ในเมื่อดูสัญลักษณ์จากต้นไม้ไม่สามารถนำทางให้พวกเราออกจากที่นี่ได้ พวกผมจึงใช้วิธีใหม่ นั่นก็คือตามรอยเท้าบนดินไป แม้ว่าจะดูสุ่มเสี่ยงไปเสียหน่อย แต่มันก็ยังดีกว่าใช้วิธีเดิม โชคดีที่รอยเท้ามันค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วมันก็ไม่ได้มีรอยเท้าคนอื่นปนมาด้วย นั่นทำให้พวกผมใจชื้นขึ้นมา เราน่าจะหาทางออกได้อย่างแน่ๆ และก็ใช่ครับ มันวกกลับมาที่เดิม ตรงที่มันเป็นรอยเท้าแยกสองทางตรงไปอีกทางหนึ่งแน่ เพื่อนคนที่เดินนำหน้าพูดขึ้นมา ไอ้ผมว่าไงก็ว่ากันอยู่แล้ว จึงเดินทางอีกครั้งหนึ่ง ผมเดินจนขาล้าไปหมดแต่ก็ไม่อยากจะหยุดพักเลยสักนิด เพราะความกลัวมันมีมากกว่า ไม่รู้ความใจกล้าในตอนแรกมันหายไปไหนหมด เพื่อนผมมันพาเดินมาถึงจุดที่มันต้องบอกเปลี่ยนเส้นทางตรงนั้นอีก คราวนี้ต่อให้ผิด อย่างน้อยมันก็คงไม่วนกลับมาทางเดิมละวะ ผมยกเข็มทิศขึ้นมาดู เพื่อเช็คว่าผมเดินไปเส้นทางเดียว ไม่ได้เลี้ยวไปเส้นทางไหน ถ้ากลับมาจุดเดิมก็ให้มันรู้ไป ขณะที่พวกผมยังหาทางออกจากป่าไม่เจอ ภายในป่าที่มืดครึ้มแล้วมันก็มืดขึ้นไปอีก เมื่อเวลามืดค่ำย่างกลายเข้ามา ผมกับเพื่อนเหนื่อยล้าจนต้องขอยอมแพ้และหยุดพักก่อน ในตอนนั้นเองตัวผมชาวูบขนลุกซู่ เมื่อเงยหน้าขึ้นมาเห็นต้นไม้ที่ทำสัญลักษณ์เอาไว้ ไม่ว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหนก็กลับมาตรงนี้ตลอด นี่ถ้าหากนับไม่ผิดมันก็คงจะเป็นครั้งที่5แล้ว นั่นทำให้ผมรู้ตัวว่าคงโดนดีเข้าแล้วล่ะ เคยได้ยินแต่เรื่องเล่าว่าหากหลงเข้ามาในป่า มันก็เหมือนกับหลงเข้ามาในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก ไม่คิดว่าจะเจอเข้ากับตัวเองจริงๆ ตอนนั้นผมต่างคิดไปต่างๆนานาเลยว่าจะออกจากป่าแห่งนี้ได้หรือไม่ หรือว่าจะตายเป็นผีเฝ้าป่ากันทั้ง3คน โทรศัพท์เครื่องเก่าๆที่ผมพกเข้าไป มันก็ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากคนด้านนอกได้ เพราะว่าในป่าในเขาแบบนี้สัญญาณจะมีที่ไหนกัน ตอนนั้นผมนึกออกทางเดียวก็คืออ้อนวอนกับเจ้าป่าเจ้าเขา ว่าให้แกช่วยบันดาลให้พวกเราพบทางออกเสียที ก่อนจะหลับลงไปในค่ำคืนนั้น ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีซ่อนอยู่ ไม่มีสัตว์ป่าโผล่เข้ามาทำร้ายพวกเราแต่อย่างใด มีเพียงแต่ยุงป่าเท่านั้น ผมไม่รู้ว่าถ้าออกไปได้ ผมจะมีไข้มาลาเรียติดตัวมาด้วยหรือเปล่า พวกผมไม่ยอมแพ้ หลังจากที่พักเอาแรงไปคืนหนึ่ง ก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง อย่างไรเสียผมไม่ยอมเอาชีวิตมาทิ้งไว้ในป่านี้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นพวกผมก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆ หวังว่ามันจะเจอทางออกในสักทาง แต่จนแล้วจนรอดเราก็ไม่สามารถหาทางออกจากป่าแห่งนี้ได้ เพราะพวกเราทุกคนต่างไม่รู้ทิศรู้ทาง ไฟฉายก็ถ่านหมดทั้งที่เพิ่งใช้ไปได้แค่วันเดียว ทุกอย่างมันไม่เป็นใจอะไรซะเลย ด้วยความที่ป่าแห่งนี้มันรกทึบมากมองไม่เห็นแม้ดวงอาทิตย์ ทำให้พวกเราเดินหลงป่ากันอยู่หลายวัน ไม่สามารถหาทางออกจากป่าแห่งนี้ได้ เสบียงที่ตระเตรียมมาก็เริ่มล่อยหลอ สามารถกินได้ไม่ถึงมื้อด้วยซ้ำ ผลไม้ป่าก็มีแต่ลูกหมากรสเฟื่อนๆ น้ำก็ไม่เหลือเลยสักหยด อย่าได้ถามหาถึงลำธารเลยเพราะมันไม่มีอยู่แล้ว จนต้องหาน้ำค้างตามใบไม้หยอดเข้าปาก ตอนนั้นผมรู้ซึ้งของสัจธรรมชีวิตเลยครับ ไม่แปลกใจว่าทำไมพื้นที่ตรงนี้ ถึงไม่มีสัตว์ป่าเข้ามาหากิน พวกผมยังคงแหวกพงหญ้าไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย ถ้าหากมีเสียงนกสักนิดก็ยังดี อย่างน้อยมันน่าจะพอนำทางหาทางออกได้บ้าง พวกผมเดินมาไกลจากจุดเดิมอยู่ไกลโข ในวันนี้พวกเราไม่ได้เดินวนกลับไปจุดเดิมอีกแล้ว แต่ก็ยังคงหลงอยู่ในป่านั่นอยู่ดี ในขณะที่พวกเราหาทางออกอยู่นั้น จู่ๆเพื่อนผมก็หยุดเดิน และทำให้เพื่อนผมชะงักไปตามกัน ในตอนนั้นผมได้ยินเสียงถึงกับประสาทหลอนขึ้นมา ด้านหน้าของพวกเราเหมือนมีใครกำลังพยายามเดินมาทางนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครคนนั้นเป็นสัตว์หรือเป็นอะไร พวกเราจึงค่อยๆย่องกันไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ก่อนที่จะเพ่งสายตาดูว่าตรงนั้นเป็นใคร ผมเตรียมมีดพกไว้ในมือป้องกันตัว รอนานชั่วอึดใจเจ้าของเสียงฝีเท้าก็ปรากฏให้เห็น พร้อมกับคำถามว่านั่นใคร ทำให้พวกผมรู้ว่าเขาเป็นคน จึงออกมาจากที่หลบซ่อนตัวอย่างทันที ปริศนาที่พวกเราเจอก็คือพรานแก่ๆท่านหนึ่ง ที่แกเข้ามาล่าสัตว์ในป่าแห่งนี้อย่างพอดิบพอดี พวกผมได้พูดคุยกันเล็กน้อย ก่อนที่พรานผู้นั้นจะแบ่งน้ำดื่มให้ พวกผมไม่เกรงใจที่จะรับไว้ เพราะขาดน้ำกันมาตั้งหลายวัน ก่อนที่เราจะเริ่มเล่าเรื่องประหลาดที่เราได้พบเจอในป่าแห่งนี้ให้พรานคนนั้นฟัง ซึ่งใบหน้าของแกก็ดูจะไม่แปลกใจเสียเท่าไหร่ เพราะแกบอกว่าเห็นหลายคนแล้วที่มาหลงป่าอยู่ในบริเวณนี้ เป็นผมเสียมากกว่าที่แปลกใจว่าทำไมพรานคนนั้น เลือกที่จะมาหาสัตว์ป่าที่นี่ ผมยังไม่ยักจะเห็นสัตว์ป่าเลยสักตัว เห็นตัวแรกก็คงจะเป็นเจ้าลูกกวางที่พรานผู้นั้นผูกไว้แบกมาด้วย ผมเดาว่าแกคงล่ามาได้ไม่นาน แต่ป่าที่เงียบสงบเช่นนี้ อันที่จริงผมน่าจะได้ยินเสียงปืนบ้างสักนิดหน่อย พอถามว่าแกมาจากที่ไหน แกก็บอกว่ามาจากแถวนี้แหละ นั่นยิ่งทำให้ผมสงสัยเข้าไปใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะสิ่งที่พวกผมต้องการในตอนนี้คือออกจากป่าที่นี่ให้เร็วที่สุด ผมอยากกลับบ้านจนเต็มแก่แล้ว จึงได้ขอร้องให้พรานคนนี้ช่วยนำทางไป ซึ่งแกก็ใจดีตอบรับคำของพวกผม พวกเราเดินทางต่อไปในตอนนั้น โดยที่ไม่ได้ประวิงเวลาให้หายเหนื่อยอะไรก่อน พรานแกชี้บอกพวกเราว่าให้เดินตามทิศตะวันออกไปเรื่อยๆแล้วจะเจอทางออกเอง ผมและเพื่อนจึงเดินไปตามเส้นทางที่พรานบอก ซึ่งผมจำได้ว่าพวกเราเคยมาทางนี้แล้ว แต่กลับหาทางออกไม่เจอ ไม่แน่ว่าพวกเราอาจจะเดินผิดตรงทางไหนสักแห่ง ระหว่างนั้นจู่ๆผมก็รู้สึกขนลุกซู่อย่างบอกไม่ถูก อากาศมันหนาวจนผมชินแล้ว แต่ความรู้สึกตอนนี้มันต่างกันออกไป มันอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ราวกับว่าตัวของผมกำลังกลัว แต่ผมไม่ได้กลัวอะไรนะครับ มีลุงพรานแกตามหลังมาแบบนี้ผมก็เบาใจ ลุงแกเดินตามหลังพวกเราอย่างเงียบๆ ไม่พูดจาสักคำ บรรยากาศของป่ายังคงวังเวงเช่นเดิม ผมหันไปมองแกเป็นระยะระยะ เผื่อว่าแกมีอะไร พวกผมเดินไปจนกระทั่งโสตประสาทของผมได้ยินเสียงนกขับร้องประสานกัน หลังจากที่ไม่ได้ยินมานาน นอกจากเสียงฝีเท้ากับเสียงหอบหายใจของตัวเอง พอมันไปร้องดีใจกับเพื่อนที่พวกเรายังมีชีวิตรอดกลับมา บรรยากาศภายในป่าดงดิบยังครึมๆเช่นเดิม แต่มันก็ดีกว่าตอนที่พวกเราหลงทางมาเยอะ เพราะมันมีชีวิตชีวามากกว่า พอเดินไปเรื่อยๆผมก็เริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ส่องเข้ามาด้านในป่าสลัวๆนั่นมันทำให้รู้ว่าอีกไม่นาน เราก็จะถึงทางออกกันแล้ว พวกผมไม่ได้มีอารมณ์ชมนกชมไม้กันอีกต่อไป รีบจำเท้าเพื่อหาจุดหมายปลายทางให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นไม่นานพวกเราก็สามารถออกมาจากป่าแห่งนั้นได้ ผมรู้สึกโล่งออกอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกชอบโลกภายนอกมากกว่าในป่าขึ้นมาอย่างทันที เพราะถ้าพวกเราไม่บังเอิญไปเจอนายพรานท่านนั้น เราไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกัน อาจจะไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันแบบนี้อีกเลยก็ว่าได้ ว่าแล้วผมก็หันกลับไปขอบคุณแกซะหน่อย แต่ครั้นพอผมหันกลับไปหานายพรานท่านนั้น แกก็ได้หายไปแล้วล่ะครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราเดินพ้นป่าออกมา ยังเห็นแกเดินตามหลังมาอยู่เลย พอลองเรียกหาก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา นั่นทำเอาผมขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าสิ่งที่ผมรู้สึกกลัวมาตลอดจะเป็นเพราะแกกันนะ จากนั้นผมก็ลองถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้แถวนั้นดู ว่าพอจะรู้จักนายพรานรูปร่างแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งผมก็ได้รับคำตอบมาว่าไม่เคยเห็นเลย ถ้าหากเป็นพรานเข้าป่าบ่อยๆพวกพี่เขาน่าจะรู้จัก ทุกวันนี้ไม่มีใครเข้าป่าแห่งนี้เลยด้วยซ้ำ สุดท้ายแล้วผมก็ไม่ทราบได้ว่าพรานที่มาช่วยเหลือเรานั้น คือเจ้าป่าเจ้าเขา ผีป่า ผีบรรพบุรุษ หรือแกเป็นใครกันแน่ ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนหลงป่าดงดิบ เจอวิญญาณพรานไพร ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่า สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ